สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จุ๊กกรู๊ไม่ออก สาเหตุที่แม่ส่งมือถือให้บังแจ็ค จุ๊กกรู๊ไม่ออกแล้ว ทนายเดชาบอกสาเหตุที่แม่แตงโม ส่งมือถือให้บังแจ็ค จากกรณีมีมือดีโพสต์คลิปและภาพปริศนาใน เฟซบุ๊ก ของดาราสาวแตงโมนิดา จนทำให้ใครหลายคนสงสัยว่า มือดีรายนี้เป็นใครกันแน่ รวมทั้งสอบถามหาโทรศัพท์มือถือว่าอยู่ที่ใคร หลังจากที่มีเหตุการณ์ส่งภาพลับของดาราสาวในเครื่อง เข้าไปในไลน์ของกระติกอดีตผู้จัดการสาว ต่อมาทางด้านทนายเดชาได้มีการแจ้งแถลงด่วน กรณีปมมือถือแตงโมอยู่ที่ใคร แล้วใครเป็นคนโพสต์ ทุกอย่างจะชี้แจงข้อสงสัยทั้งหมด หลังจากคุยโทรศัพท์กับแม่ของแตงโมแล้ว ซึ่งมีการยอมรับว่า แม่เป็นคนส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ็ค แต่เชื่อว่าเป็นเพราะหลงเชื่อคำพูดของบังแจ็ค ส่วนสาเหตุที่ทำให้แม่แตงโมส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คนั้น เพราะบังแจ็คติดต่อมาหาแม่ และพูดคุยกันจนสนิทกัน วันหนึ่งคุยกันหลายสาย แจ้งให้แม่ทราบว่า มีพยานหลักฐานสำคัญที่สามารถพิสูจน์คดีแตงโมได้ จะช่วยหาหลักฐาน โดยกู้ข้อมูลรูปภาพจากมือถือของแตงโม และแม่เชื่อทุกอย่างจากบังแจ็ค แม่แตงโมได้บอกกับตนเองว่าบังแจ็คปากหวานพูดจาสุภาพสำหรับเรื่องนี้ตนเองมองว่าการทำแบบนี้เป็นวิธีการที่ค่อนข้างคิดน้อย เรื่องนี้แม่ต้องรับผิดชอบเอง ไม่ได้เกี่ยวกับทนาย เพราะทนายไม่ได้เป็นคนแนะนำ จริงๆ ถ้าอยากจะค้นหาความจริง บอกตนเองก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปประสานทางอัยการ หรือตำรวจไซเบอร์ ให้มาดำเนินการก็ได้ ส่วนเรื่องที่ตนเองโยนว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ทนายเดชา ตนเองมองว่าแม่คงอยากเอาตัวรอด แต่ตนเองไม่โกรธ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ